ครับวันนี้มารีว,วริวปืนยิงหนังสติ๊กรุ่นพิเศษนะครับซึ่งตัวนี้เป็น s หนึ่งสามารถใส่กระสุนได้สามสิบถึงสามสิบห้านะสามสิบใสตรงนี้นะครับใส่ทีเดียวสามสิบถึงสามสิบห้านะใส่เสร็จแล้วก็มีมีสปริงหนึงลงมานะครับซึ่งสเสร็จแล้วก็ขึ้นไกลยิงได้สบายนะครับซึ่งลูกเบอร์นี้ใส่เต็มแม็กได้สามสิบห้าสามสิบห้าลูก แต่แล้วรุ่นนี้สามารถพับได้พับไ,ได้แล้วก็ยืดได้ดยสนุกอัานไหนาก็ยืดทั้งนี้นครับอ,อันนี้ก็พับออกมาเก็บแล้วก็ข้างหน้านี่ทำได้ยิงปลาได้สะดวกครับมีลูกดลอดสายไว้ตรงกลางนี้ลูกดอกเสาาร็จแล้วขึ้นกันก็ยิงได้เลยครับลูกดลอดทางรุ่นนี้มีแถมยางยิงให้มีหนึ่งคู่ยังยิงได้หนึ่งคู่ก็คือสองเส้น ลูานดอกให้หนดอกแตนทุกดอกสดอกแล้วก็มีลูกกระสุนหนึ่งร้อนัดมทั้งเลเซอร์เลเซอร์เ,เรนี่ยเลเซอร์อันนี้มีเลเซอร์ทั้งชุดราคาพิเศษอยู่ที่3 5มพันาช่วงโปรโมชั่น3 5มพสนใจติดต่อ0 8 0ย8แปดศูนยกศนะครับขอบคุณคร,รับสวัสดีครับ